ก็อย่าลืมกดติดตามใน TikTok Love ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
อันยองทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำแบบอีโมจิรูปมือชี้ไปตรงนู้นนะคะ คือแบบจะพูดยังไงดีไม่รู้จะพูดยังไงก็ไปรับชมคลิปกันเลยเนาะ ก็อย่างแรกนะคะก็เข้ามาที่แอป CapCut ค่ะ ไปโหลดได้ที่ Play Store เลยนะคะ แล้วก็กดคำว่าโปรเจกต์ใหม่ค่ะ เข้ามาที่โปรเจกต์ใหม่แล้วก็เลือกวิดีโอตามที่เราต้องการเลยนะคะ หรือจะเอาเป็นรูปภาพก็ได้เนาะ เดี๋ยวเอาเป็นรูปภาพดีกว่า จะเอาเป็นรูปภาพนะคะ โอเคค่ะ เลิฟก็จะเอาเป็นรูปนี้นะคะ ก็จะมาสอนนะคะ ก็เข้าไปที่คำว่าข้อความค่ะ กดอีโมจิตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็จะเอาเป็นรูปมือนะคะ โอเคค่ะ พอได้อีโมจิตามที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาอีโมจิไว้ตรง สมมุติเราจะชี้ไปที่แบบหูของน้อนนะคะ เราก็แบบเอานิ้วไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็กดไปที่รูปเพชรค่ะ ตรงนี้นะ กดปุ๊บ แล้วเราก็เลื่อนมาตรงนี้เลยค่ะ เลื่อนตรงขอบเนี่ยค่ะ เห็นปะแล้วก็กดรูปเพชรอีกค่ะ เหมือนคลิปที่แล้วเลยค่ะ แต่ว่าแค่เป็นอีโมจิเนาะ เหมือนคลิปที่แล้วนั่นเลยค่ะ พอกดที่รูปเพชรปุ๊บ แล้วเราก็ค่อยขยับอีโมจิไปนะคะ นี่ กดไปเรื่อยๆ ค่อยๆขยับไปนะคะ นี่ค่ะ กดไปเรื่อยๆ โอเค กดไปอย่างนี้นะคะ ชึบ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อีโมจิแบบเลื่อน นี่ค่ะ มันก็จะแบบชี้ไปตรงนี้อะไรประมาณนี้ ก็เหมือนคลิปที่แล้วนั่นแหละค่ะ แต่ว่าแค่มันไม่ใช่แบบซูมนะคะ มันก็แบบอีโมจิเลื่อนได้แบบชี้ไปตรงนู้นนะคะ เวลาจะสอนทำอะไรอะนะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็แบบใครที่ยังทำไม่เป็นก็มาดูคลิปนี้ได้นะคะ ก็คลิปนี้เป็นเพียงสั้นๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ มาสอนเพียงแค่นี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เลิฟทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเลิฟนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกับคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะมาสอนอะไร ก็มารอดูกันเลยค่ะ